มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่สมุทรปราการคุณผู้ชม เป็นเหตุการณ์ที่บอกว่าผู้หญิงคนหนึ่งถูกฆ่าปาดคอจากสามีตัวเอง สามีหึงหวงคิดว่าผู้หญิงคนนี้น่าจะไปพัวพันหรือสนิทสนมกับญาติของตัวเอง คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่ของตำบลบางพลีใหญ่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบห้องพักไม่มีเลขที่ฮะคุณผู้ชม จุดนี้เองสภ.บางพลีได้รับแจ้งเหตุการณ์บอกว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งถูกฆ่าปาดคอเสียชีวิตอยู่ภายในห้องพัก เป็นชาวเมียนมาชื่อว่านางขายเออายุ 27 ปี ส่วนคนก่อเหตุไม่ใช่ใครอื่นไกลฮะชื่อว่านายตุนตุนอายุ 28 ปี เป็นชาวเมียนมา เป็นสามีของเขาเอง ซึ่งตอนแรกตอนเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบสภาพศพของเธอคุณผู้ชม ถูกปาดคอทางด้านขวาถึงกระดูก 3 แผล ลำคอซ้ายโดนปาดคออีก 1 แผล ตามใบหน้ามีแผลถูกเฉือนอีก
ค่ะ
3 แผล เลือดไหลนองเต็มห้องพัก และดูบริเวณด้านหน้าห้องพักฮะคุณผู้ชมฮะไหลหยดเต็มไปหมดอ่ะ
อืม
ส่วนคนก่อเหตุตอนแรกไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุนะเขาหลบหนีไปก่อนแล้วกลับมามอบตัวทีหลัง
ค่ะ
ล่าสุดวันนี้ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปได้ภาพกล้องวงจรปิดมาคุณผู้ชม ช่วงเวลาที่เกิดเหตุเนี่ยประมาณสัก 1:40 น.คุณผู้ชมเชื่อไหมคนที่เขาสงสัยอ่ะคือพี่ชายของคนตาย
ค่ะ
ผัวหึงพี่ชายคนตายว่าตัวของเมียเขาจะไปมีอะไรกับพี่ชาย แล้วก็โวยวายปรากฏเนี่ยฮะ
เนี่ย
หลังจากฆ่าเมียเสร็จเห็นบอกออกมาโวยวายพี่ชายต่อ
ค่ะเขาวิ่งออกมาคือพี่ชายคนตายเนี่ยที่สวมเสื้อสีเทาเนี่ยวิ่งออกจากห้องมาก่อนหลังจากนั้น ตุนนายวิ่งตามออกมาเนี่ยแหละค่ะแล้วทางหลังจากนั้นเนี่ยทางคนก่อเหตุ
แสดงว่าตอนเกิดเหตุพี่ชายก็อยู่ในที่เกิดเหตุด้วยสิ
คือเขาอยู่กัน3คน
อ๋อ ก็คือในห้องนั้นเลยถูกไหม
เขาอาศัยอยู่ด้วยกัน3คนค่ะ
ห้องที่มีการฆาตกรรมซึ่งมีพี่เขาอยู่ด้วยและเขาหึงว่าเมียเขาจะไปสนิทอะไรกับพี่ชายซึ่งเป็นพี่แท้ๆของคนตายนะ นี่ฮะแล้วตุนตุนมันฆ่าเสร็จมันวิ่งหลบหนีไปพร้อมกับมีดพี่เขาก็ตกใจคิดว่ามันจะไล่ฆ่าเขาต่อ
ค่ะ
หลังจากนั้นมันหลบหนีออกไปฮะเปิดภาพกล้องวงจรปิดตัวต่อมา 1:42 น.มันจะเห็นภาพก็คือคนก่อเหตุวิ่งถอดเสื้อหลบหนีมาตามเส้นทางในมือเนี่ยถืออาวุธมีดอยู่ด้วย เปลี่ยนภาพต่อมาเลยฮะนี่ อุ้ยเนี่ย
นี่ ค่อนข้างมืดแต่ก็จะเห็นว่าเขาถือมีดออกมาด้วย หลังจากนั้นค่ะกล้องวงจรปิดตัวต่อมาเวลาเดียวกันนะคะก็จะเห็นลักษณะของคนก่อเหตุเนี่ยหลบหนีออกมาโดยก็วิ่งออกมาด้วยแล้วก็มีข้อมูลว่าเหมือนเขาวิ่งหลบหนีเข้าไปซ่อนตัวอยู่ในป่าก่อนที่จะเข้ามามอบตัว
หลังจากนั้นไม่นานคุณผู้ชมมาเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บางพลีก็ลงพื้นที่เกิดเหตุ 2:37 น.ตำรวจเข้ามาในที่เกิดเหตุเปิดภาพควบคู่กับที่เกิดเหตุไปก็ได้ฮะตำรวจเข้าไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุปรากฏไปเจอสภาพศพถูกปาดคอหลายแผลอยู่ภายในห้องพักและวงจรปิดตัวต่อมา 2:47 น.กลุ่มเพื่อนๆแล้วก็ชาวบ้านเริ่มรู้แล้วว่ามีเหตุเกิดขึ้นก็เลยเข้ามาดูศพในจุดเกิดเหตุไม่นานหลังจากนั้นตำรวจก็เข้าไปตรวจสอบและเห็นบอกว่าผู้ก่อเหตุหลังจากหลบหนีไปประมาณสักเกือบ2ชั่วโมง 3:02 น.ผู้ก่อเหตุได้มีการเดินพร้อมกับอาวุธมีด
ค่ะ
เดินแบบใจเย็นแล้วนะรอบนี้
อืม
นี่ฮะขาไปคือวิ่งแบบพรวดพลาด
ค่ะ
แล้วขากลับเดินมาเห็นบอกในมือยังถือมีดอยู่ด้วยโอ้โห
อืม
มันโหดจริงๆ ตุนนายฮะ แล้วก็จะเห็นภาพเจ้าหน้าที่นำร่างผู้เสียชีวิตออกมาจากห้องและไปส่งโรงพยาบาลล่าสุดวันนี้เรามีโอกาสได้ไปเจอกับญาติของคนตายชื่อว่าคุณโตฮะคุณโตเล่าให้เราฟังบอกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยตัวเองไม่ได้อยู่ที่นี่นานๆทีจะมาอยู่ญาติอีกคนนึงที่บอกเขาอ่ะเป็นคนที่อยู่ในที่เกิดเหตุตื่นมาเห็นว่ามีคนฟันกันแล้วเดี๋ยวดูวงจรปิดตอนวิ่งออกมา ญาติคนนี้เป็นพี่ชายบอกตื่นมาได้ยินเสียงลักษณะคนฟันกันตอนนั้นไม่ได้ยินเสียงคนทะเลาะอะไรกันเลยหันไปอีกทีเห็นคนตายนอนเลือดอาบตัวอยู่แล้วสาเหตุที่ก่อเหตุคาดว่าตุนมันหึงเมียมันและเมาด้วยหลังจากเกิดเรื่องวิ่งหลบหนีและกลับมามอบตัวในที่สุดบอกปมเหตุไม่น่าจะเรื่องชู้สาวหรอกมันน่าจะคิดไปเองมากกว่า
เห็นก็นี่แหละนอนอยู่มันก็ เลือดก็มันก็ลาดตรงหัวหมดแล้ว ที่ผ้าที่ ไอ้ให้ดูตะกี้เนี่ย ก็แบบนั้น
ปมสาเหตุอะเกิดจากอะไรพี่
เกิดจากอะไรครับ น่าจะ เมาก็นิดนึง บางคนก็บอกว่านะผมก็ไม่รู้นะบางคนก็บอกว่าเรา ผู้ชายอ่ะหึงผู้หญิง มีนิดๆหน่อยๆมากอย่างเงี้ย
แล้วอาวุธที่เขาใช้เนี่ยเป็นของใครเป็นอะไร
เป็นของเขาแหละ เอาเขาเอาไว้ ฝังหมัดก็เขาเก็บไว้ในข้างๆเขาเนี่ย
เป็นมีดเป็นเป็นยังไงพี่มีดอะไร
มีด เป็นมีดอินโต้ใช่
หลังจาก
มันก็ไม่ได้เห็นชัดนะครับเพราะว่าเขาก้มหน้าอยู่มันก็ เขาเวลาเขาหนีออกนี่ใส่กางเกงขาสั้นตัวเดียวไม่ได้ใส่เสื้อ มัน
อย่าง
ก็เอามีดถือมาด้วยอะไรเงี้ยใช่
ที่เขาทำกับญาติเราแบบนี้
อ๋อทำกับญาติเราแบบนี้ก็ญาติเรานะถ้าไทยก็มันก็โกรธงานบางทีก็ไม่น่าทำขนาดนี้ไงเพราะว่าเราเป็นแฟนเป็นผัวเมีย
คุณผู้ชมมาแล้วเมื่อคืนนี้ตอนควบคุมตัวได้อะตอนที่มันถือมีดกลับมานี่ญาติจะปรีเข้าไปทำร้ายใช่ไหม
ค่ะ อืม
หาเรื่องว่าไอ้คนนี้นอกใจ
อ๋อหาว่านอกใจ
อ๋อนอกใจหาว่าเรามีเมียใหม่เหรอ
แล้วเรานอกใจไหม
ไม่ใช่มีเมียหมายเป็นพี่ชายเขา
เขาว่า ไปมีอะไรกับพี่ชายเขา
ก็มันต้องบอก ไม่ได้ทำอะไร
แล้วฟันไปกี่ทีอะ
หาว่าไอ้คนเนี้ยไปมีอะไรกับ
ฟันไปไม่รู้พี่จำไม่ได้
จำไม่ได้เลย
พี่ชายเมียมันนั่นแหละครับ
หลายครั้งเหรอ
ที่อยู่ห้องเดียวกัน
ไม่ได้รายการพี่ไม่รู้อะไร
ไม่
ผมจำไม่ได้
หาว่านี่
ผมก็ไม่อยากทำหรอก
มีอะไรกับพี่ชายกัน
ทำไม่ก็คงวิ่งไปเลย
คุณผู้ชมฮะสุดท้ายถูกจับนะฮะหึงเมีย